เดิมทีจะสร้างเป็นบ้านพักส่วนตัว ทีนี้มาถึงจุดหนึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าเออเรามีความสุข เหมือนเราได้อยู่บ้านในฝันของเราแล้วเนี่ย เราก็เลยคิดว่าเออเราอยากจะแบ่งปัน อยากจะแชร์ให้คนอื่นมีความสุขเหมือนกับเราบ้าง เราอยากจะสร้างบ้านที่เป็นชนบทนะครับ ในสไตล์ European country ให้แขกผู้มาเยือนได้ได้เลือกตามความฝันของเขาว่าเขาอยากจะอยู่บ้านแบบไหน แล้วที่นี่ก็เป็นบ้านในฝันของเราไปด้วยในตัว มีบ้านทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ก็มีอยู่ หกแบบนะครับ แต่มีเจ็ดยูนิต ก็เราจะแบ่งออกเป็นสองโซนนะครับ โซนแรกนี่จะเป็น fun zone fun zone นี่จะเป็นบ้านบ้านหลังใหญ่ fun zone นี่ก็จะมีเดอวิลนะครับ อยู่บนชั้นสองนะครับ อีกหลังหนึ่งก็จะเป็นบ้าน สไตล์ American country นะครับ จะเป็นบ้านสีเหลืองสวยข้างในมีชั้นลอยนะครับ ส่วนส่วนอีกหลังหนึ่งใน fun zone นี่จะเป็นสไตล์สแกนดิเนเวียนนะครับ ก็จะเป็นบ้านสีแดงนะครับ เป็นบ้านชาวนาของเขา เราก็เอามาประยุกต์นะครับ อีกโซนหนึ่งเราจะเป็น romantic zone อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคู่รักนะครับ บ้านโรซี่นะครับ จะเป็นบ้านสไตล์ฝรั่งเศส บ้านโรซี่เนี่ยเป็นบ้านสำหรับฮันนีมูนเลยนะครับ หลังต่อไปนี่จะเป็นหลังเป็นบ้านสไตล์อิตาเลียน country ส่วนอีกหลังหนึ่งจะเป็นบ้านหลังแฝดเป็นสไตล์เยอรมันนะครับ ก็ชื่อว่าบ้านทาเวิร์นซึ่งแบ่งสองฝากข้างไม่ทะลุถึงกัน อยากจะขอเรียนเชิญนะครับว่าถ้าท่านมีโอกาสมาย่านเขาใหญ่นะครับเชิญมาพักที่ในฝันวิลล์นะครับ แล้วท่านจะพบกับคำตอบว่า บ้านในฝันของท่านนั้นเป็นยังไง